กราบสวัสดีหรือว่าสบายดีพ่อพี่น้องเด้อ หรือว่าผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ช่อง YouTube บ่มีลูกสละ Channel เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่มีเสียหยัง ก่อนสิไปติดตามรับชมคลิปบ่มี บ่มีก็ขอฝาก อย่าลืมกดติดตามหรือว่า Subscribe ได้พี่น้อง กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนชมคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ สิไปตัดผักกะเพราเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดงานก็บ่มีเงินเนาะเงินคืองานงานคือเงินเพิ่นยังว่าเนาะ มื้อนี้สิลงตัดผักกะเพราพี่น้องก่อนสิไปตัดผักกะเพราเฮาก็ต้อง เตรียมตัวหรือว่าเตรียมตัวให้พร้อม มีหยังแหน่พี่น้องไปเบิ่งพี่น้อง ใส่ถุงมือพี่น้อง
น้ำมันจะฉัน
หา
อืม
มันฮ้อนแดดพี่น้องต้องใส่ถุงมือ เพื่อป้องกันเนาะพี่น้องเนาะ บัดอยู่บ้านบ่ได้ใส่ได้พี่น้องดำก็สร้างมัน บัดอยู่บ้านดำก็สร้างมันโอ้ย บัดอยู่พี่บัดใส่ถุงมือโอ้ย เฮ้ย สิเอาจักบาทซะบ่แล้วซะ เอาคู่มือพี่น้อง โอ้ย บ่ได้อายมันกล้องเลย ใส่ถุงมือแล้วพี่น้อง ตอนนี้เราก็
อ่ะโก้ยหาสิบเก้า
เตรียมตัวแล้วเนาะ อันนี้ก็คือกระเป๋า เอาตังโอ้ยพอแล้ว มาแรงจะเอา <laughs> มันอยู่ไอ้ของขืนแล้วมันสิบ่ได้ลงเขียนงานเลยเนาะพี่น้อง เอาดิมาหัวเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เตรียมตัวพร้อมแล้วครับไปพี่น้อง
เอาขึ้นมาจ้ะ
ตอนนี้ฮ้อนพี่น้อง
จะบุเปียกมือค่ะ
ต้องโตพักซะก่อนเนาะ
น้ำท่วมร่องเลยไหม นี่คนกับประตูขึ้นเนาะ
วางลง ต่อ ตอนเตะเลย ต่อหรือเตะ
เจ๊ร้อง ยัง
อ๋อมันจะไม่เข้าวะ มันติดฟันลง พ่อ
ทาง
ได้ยกสิบโล
วางลง
เจ๊ชื่อหยังอีกชื่อน้องงัวมาอีก
ถ้าบริโทษทะบริจะบอกว่า
อาโค อย่าโล
น้องว่าติดแถว
น้องงัวให้บ่มีคนมักกัน กระซากระสีเลยไหมมาด้วย
ใช่เว้ย
น้องวัวที่นางของมัน
มังหมู
โอ้ย
อือหือ
มันต้องเป็น
มันก็แก่ตายฮะ
แกก็จะฟ้องอะไร
กินบ่
บอ
ไม่เหมือนจะแล้ววิ่งเดี๋ยวรอ
บ่าวนี่ขยับไปอยู่
มันไปเจียนหนาเขา
ป้าอย่างไงนะครับเอก
ต้มมะกะโพดบ่ซุปปะวะ
มันกระโพดแก่มันเฒ่า คือสิพ่อเฮ็ดแนว
บแก่จังได้แล้วเอาสลุดมาให้เลยบแก่อยู่
สาวสาวยัง
เอาคือเจ้าไหน
ฮะ พอสาวสาว
เอาผมจะบอกแล้วเขาบอกว่าเขาเจ้า
กระโพดเฒ่าเลยมั้ย
เดี๋ยวเท้ามา
ทั้งนี้นั่นมันกระโพดแก่แล้วก็มาแช่น้ำ
ถ้าถ้ามีถ้าพี่มีเวลาออกมาก็ออกมามารับเอา เขาจะจ่ายตังค์
อยู่อ่ะ ว้าเฮียก็เตะขู่นี่ด่ากับคุณแล้วมึง นี่ดูมาใส่ทั้งนี่บ่ตีงเลยทั้งนี่ก็ชันอยู่นี่ไม่ได้ ไอ้คนก็ก้อยมาแตะเตียวแล้วบอกกันทั้งทักสิกะ ก้อยมาแตะโพ บ่ได้กับเข่าผู้เจ๊ก็ยั่งยืนยิ้มหัวเฮียเตะ เจ๊ก็บ่ได้ว่าอะไร ไอ้หนึ่งก็อยู่หันแหล้ว ไอ้หนึ่งเงินตีพื้นนี่ก็ได้ อยู่หันหรืออยู่นี่ว่าคนหนึ่งกับรถ อ๋อ แต่โอ้ก็นอนในเปลเนี่ย
อ๋อโธ่
โอ้เก่งนี้มาต้นขามนี่ก็ได้เนี่ย
เฮ้ยวันนี้บ่ฮะ
เออ บินมาต้นนี่ก็ได้เนี่ย
นี่นะคือก็หมายจริงนะรถไปทางไหนก็งานอันนี้
อืม นี่ได้เจ้าสบายแล้วมีเมียขึ้นบอกไม่โอ้ยสบาย
โอ้ยนี่เป็นดี
อืมเมื่อ
เป็นดีดีดีนี่เป็นหมู
เมื่อบ้านเฮาก็ไปหามะขามก็สบายเลยเฮานั่งอยู่ข้างล่าง อ้าวตะกี้ไปหาที่ว่ายังไปโอ้ย ย่างไปพายกระสอบย่างไปได้มาแล้วก็เบรกหามมาบ่ได้มีรถไถคือเดี๋ยวนี้ ไปแต่พี่ แต่บ้านเฮาพี่ไป ขึ้นไปฮอดบ้าน นาสรอกนาสลาย ไปหามะขาม
ไม่อ่อนก็อ่อนอ่อน เอามาเคิมนั่นนะ
จะนำเราไปสุขาวดีรำไร
โอ้ยห่มมันนี่คนกอมมันลมกอมคนนอนดี
เนาะ
เออ
อันนี้ยังไทย ลมน่ะยังสบายเย็น ช่วงมันมีมากันตีลมมาบ่ได้เตรียมโต
เออ
ไปอ่ะ
มาก็ดีแล้วโป๊ะโป๊ะสมัครบกมันน่ะบ่บ่ได้ถือดอก แต่มันอยู่บ่เคยถือจะเถื่อไฟฟ้าแล้วอย่างว่าเขาใส่มาเอาขนม อย่างว่านำนำหัวโป๊ะ แล้วว่าคนอื่นอย่างคือบ่เอาแล้วว่า บ่แม่นเขาใส่มาขนมหรอกเยี่ยงง่วงซื้อเอ็มร้อยไฟฟ้าไปทางแดงทางเขียวทำขายก็จะพูด มาทางนี่เลยให้ไฟฟ้ามึงเอา อย่างมาพอดีกับจังหวะมันหล่น อ้าวเราอะ
โดนเสียวหนาเสียวหลังอยู่นอนนะ
โอ้ยลูกพี่เดียนี่ก็เตะกันน้อยๆหักออกจากโรงพยาบาลเอามาลืมนี่นี่ โอ้เจ้าของตัดพักอยู่ตายเราจะลงไปหันเด็กน้อยตายแล้วจำนวนต่ำเนาะ
โว้
ก็ยังบ่ถือเลยบ่ได้นั่นเนาะปุ๊บเบกปุ๊บเบกหาบ่โดน
อู้ลงหา
โอ้มันโดนหน้าผากเด็กน้อยห่วย
เรียบร้อย
บุบเลยละจ้ะ
เรียบร้อยเลยเด็กน้อยหักออกจากโรงพยาบาลทันเฮาเฮาเฮาก็ได้วะ
บุบเลยละจ้ะ
ได้แล้วก็มายามพอยามหยังเรามายามพอยามแม่เรา
มูยังหน่อยเล็กหน่อยสุดท้ายบ่ถือเล็กหน่อย เล็กหน่อยสุดท้ายบ่ถือเล็กหน่อยฮะ
เออ
กระโต๊ะเพื่อนยังบ่ตาย
ตัวเคลื่อนยังมันเป็นอย่างไงให้มีแต่หายสื่อ
มันตกใจ แต่เด็กน้อยบ่เป็นหยัง
เออ
โต๊ะเพื่อนโต๊ะกกหมอกกไม้เด็กน้อยบ่ค่อยเป็นหยัง
มันคนเฮาคนใหญ่เฮาเนี่ยตัวอกใหม่มันตัวซำหนึ่งเนี่ยมันบ่แค่ออกแอนออกเนาะ
มันก็กินเหี่ยวคนหมดแล้ว
มันมีเงินหับเนาะ
เวลาจะเคยกินเหนียวเหรอ
อืม
เอาคือมาเห็ดอยู่ข้างข้างบนมันซ่า
ซ่าทั้งอยากนอนกับปานนี่ไหม ไอ้แน่นอนเหตุได้ก็ใช้
อยากนอน
มือหูมันตาขึ้น โอ้ยยิบพักกับบ่ถือเลย
เมื่อวานนี่ชีวิโลแป๊บเดียวมาพักมันกับบ่มีดอก มันตัดเอาตัดเอาตัดเอา
มันก็ได้อยู่แล้วมั้ง
มันวิทย์ได้เกี่ยวอมขึ้นมันเกี่ยวขึ้นน้อง
มันพอเบิดแล้วโตนะ
<coughs>
ลงเอา ไปสั่งประเทศยังอยู่ดกหยามแล้วบ่ล่องเลย
จังว่า
อย่าหันแล้ววะมันบ่มีเวลาได้บัดนี้มันก็ตัดบ่เด้อ
ลงตัดผักเลยพี่น้องเอ้ย เขาไม่ประมาณพี่น้อง
เฮ้ยบ่อยากคิดแล้วหลังบ่คิดแล้วหลังตัว
ผักกะเพราสิบ่ได้ใช่ไหม
นี่
อ่ากินกินกิน
จริงจริงจริง
ในคืนจะหนาแดงหมดแล้ว
บ่ได้ไงแต่งมาเป็นแอบ
เอ้ยพี่น้องไปกินน้ำดีกว่า
เด้อพี่น้องเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อ กินมะม่วงซะก่อนเนาะ
เนี่ย โอ้ยน่ารักของเขา เอาที่ใจเราไปถึงวัดว่า คนมันเป็นโหลดมันวะ
เอ้ามันบอกเองว่าสถานที่บ่มันก็
หนอกเองมั้ง ตะกี้ได้นี่นี่นี่หนูแกงคนนี้เต็มเลยเป็นดำ
มูเมนใส่หาท่ามันออกเองมันเลย ออกไปด้านออกเอง
เวลาทาครีมมันถูๆมันก็ออก นี่คนก็งาม
เอ้ยมีคนมีคนอะไรก็งามบ่อืม
คนในน้ำ
คุณจะหมด
บ่คนมันออก
มากับแม่
เนาะ
ไม่นั่นแหละ
อ่ะก็มักก็ก็มักของได้ออกเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอาอะ
บ่แม่นใส่
โอ้ย อ๋อเปลี่ยนกดเย็นกดอ่ะ
มันสิไปเห็นบ่สารหน้าทั้งพี่นั่น
เปลี่ยนกด เย็นว่าเด้อ
เหี่ยวเหี่ยวใส่สูงนะ
อ้าว ทำไปแล้ว
แซ่บ ทำความพอดี
พอได้เอ้ย
ตัดด้วยแต่อยู่ที่สมภา หัวจิ้ม
มันยัง
จักยังเพิ่นดอก แน่มึงเหมือนเสืออะไร แต่ว่ามีหวานนะ เฮ้ยหัวอยู่ทางเนี่ย
โอ้ยคือบ่ได้
คือก็คือ อยู่มันต่างกันอยู่แล้ว อ๋อ อ่า เออหน่อยลายดีเลยอ๋อ
มาตั้งแต่ผิดที่เคยไปนะ
มันจะเจอแรน
เสียว่าหัวยิงยิงยิงยุบนี่เนี่ย
แม่นยัง <laughs> ว่าอะไรพอนี่โอ้ย
หัวยิงเหยียบหัวยิงเหยียบไม่หนึ่ง
น้องอย่าได้เป็นนะ
เด้อพี่น้องมาเด้อตักกะเพราพี่น้อง
บ่บ่บ่ขอสิไป
แต่ว่าเป็นรักโอ้ยังหมดแรงบน หอมเอาหอมเอาอ่ะ
โอ้
เราต้องไปตัดอยู่เกาหลี
อืม
อยู่ประเทศไทยก็มีนะพี่น้องเด้อ
โอ้ย ย่างออกก็ไม่ได้ ตามมาตามมา
จูบบัดนี้สิจูบซำใดมีไผเห็นบัดนี้
อ้ากลางคืนยังบ่ได้จูบกันพวกนี้
ตก คันหาย ใจบ่ ใจอยู่บ่
บ่ แต่กินสมรู้สึกกินเม็ด
กินเมีย
แค่หัวใจนะ
แต่ว่ามัน โอ้เจ๊นี่เสียวอะไรเด้อมันพี่อยู่ใส่ทุบเลยฮะ ฮะ
เด้อ
จะ ข่อยซ้อมเมียนดีแบบว่าข่อยสิเว้าคลิปลงคลิปบัดนี้ข่อยซ้อมเมียน
เออจะมาเป็นอยู่เด้
ข่อยซ้อมเมียนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คิดว่าเขารอตัวเองตายเอา